มาครับคุณผู้ชมรถจัดโปรครับ Vios ตัวรองท็อปครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้าฮะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลคุณผู้ชมครับ และผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะ ประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์ให้เต็มๆนะครับ ตรงนี้ก็แบบว่าจุกๆเลย มีบริการฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปี ภาษีพรบเคลียร์ให้หมดทุกอย่างนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลย เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลคุณผู้ชม กับเรทผ่อนที่ผ่อนอยู่เพียง หกพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วได้ตัวรองท็อปไปใช้คุณผู้ชมดูสินะครับออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว แอร์ออโต้นะครับจอทัชสกรีนกล้องถอยพวงมาลัย multifunction และดูเลขไมล์คุณผู้ชม ห้าหมื่นแปดร้อย โล กับรถ Vios ปี สิบเก้า เฉลี่ยการใช้งานเนี่ย หนึ่งหมื่น โลต่อปีเองนะครับใช้งานน้อยๆเลยนะก็คุ้มๆเลย ใครสนใจอยู่นะครับ Vios ตัวรองท็อปดิสเบรกสี่ล้อเบรก เอ บี เอส ครบๆ ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมเหมือนกับว่าพี่ๆมาดูรถเองที่บริษัทรถยนต์ตามไปดูครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กันกับผมฮะ บิววีออสมือสองนะครับพบกันกับผมบิวเพชรอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออสมือสองด้วยนะครับพี่ๆทุกคนฮะก็วันนี้นะครับมีรถหนึ่งคันมานำเสนอมาให้รับชมกันนะครับพร้อมกับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios ตัวรองท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับปี สองพันสิบเก้า เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับข้อดีของรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยนะครับการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับออกในสัญญาให้นะครับรถทุกคันเนี่ยมีประวัติศูนย์นะครับสำหรับรถหน่วยงานนะครับข้อดีก็คือรถเนี่ยที่หน่วยงานเอาไปใช้งานนะครับเขาจะระบุในสัญญาไว้เลยว่ารถคันนั้นๆนะครับจะต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับหรือว่าทุกหกเดือนนั่นเองนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่ารถคันนั้นๆนะครับผ่านการดูแลผ่านการ maintenance ผ่านศูนย์บริการมาตลอดเลยสำหรับ Toyota ทุกรุ่นนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะได้ดูรถคันนี้กันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา Vios อยู่ ซึ่งเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าอึดถึกทนนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับศูนย์บริการเยอะ อันนี้คือข้อดีของทาง Toyota Vios เลย อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับปัญหาจุกจิกน้อยการดูแลรักษาค่าบำรุง maintenance ต่ำนะครับเหมาะมากนะสำหรับคนที่กำลังอยากหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพดีๆ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมพูดง่ายๆ เอาแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับและผมตรวจสภาพรถให้ฟรีด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย ห้า หลักใหญ่ๆนะพวกเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะครับโครงสร้างรถช่วงล่างทั้งหลายนะครับสีผิวพรรณรอบคันภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแยกย่อยไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับออกในสัญญาให้ด้วยนะว่าการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันในเรื่องของความสบายใจของการเลือกซื้อนะครับหลายๆท่านได้ดีนะครับโปรโมชั่นพิเศษครับที่จัดให้เปิดหัวด้วยโปรโมชั่นพิเศษไปก่อนเลยนะครับที่จัดให้มีสองอย่างนะหนึ่งเลยคือดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยของทางเพชรยนต์นะครับเราเป็น dealer ใหญ่ dealer เกรด A หรือว่า Prefer นะครับเราจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยที่ที่ธนาคารให้เนี่ยค่อนข้างจะถูกกว่าปกติ นะครับอย่างคันนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าพี่ๆมีประวัติเครดิตที่ดีนะครับมีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือบัตรเครดิตเกินปีอะไรขึ้นไปนะครับนะ ประวัติเครดิตดีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตรงเนี้ยมันอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากได้ดอกเบี้ยที่ถูกจริงๆนะครับอาจจะต้องจ่ายค่างวดแรกผมผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าค่างวด เราคิดคำนวณกันเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ หกพันแปดร้อย เจ็ดพัน นะครับพี่ๆอาจจะต้องสำรองเงินนะครับจ่ายค่างวดแรก งวดแรกไปก่อนหนึ่งงวดนะครับเพื่อที่จะได้รับดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเอาพื้นๆเลยพื้นฐานเลยแบบว่าจับต้องได้ทั่วไปนะครับแบบว่าไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับเพิ่มเติมขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ สี่สิบ สตางค์ตรงนี้เป็นเงินประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเองต่องวดนะครับอย่างสมมุติผมบอกว่าคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ถ้าเกิดว่าเป็นดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับก็อาจจะผ่อนเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดพันสี่สิบ บาทอ่ะประมาณนี้พอจะเห็นภาพกันใช่ไหมครับเพราะผมจะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ต่ำจริงๆตามที่ผมแจ้งเลยติดต่อมาสอบถามเข้ามานะครับโปรโมชั่นพิเศษรอบที่สองนะครับโปรโมชั่นที่สองคืออะไรฮะประกันเครื่องเกียร์ครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับประกันเครื่องเกียร์ตรงนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามผมว่าคุณบิวหลายๆที่เขาก็ประกันเครื่องเกียร์กันนะนู่นนี่นั่นนะครับผมจะบอกว่าประกันเครื่องเกียร์ตรงนี้ที่ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับไม่ใช่ว่าพี่เอารถไปเข้าอู่ธรรมดาทั่วไปข้างทางนะครับตรงนี้เป็นประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ Toyota ทั่วประเทศนะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลพูดง่ายๆคือมี warranty ศูนย์เพิ่มให้อีกหนึ่งปีกับอีก สองหมื่น โลนะครับดูแลทุกอย่างในตัวรถนะครับดูแลทุกอย่างเลยยกเว้นอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุนี่จะไปเข้าข่ายในเรื่องของประกันภัยนะแยกกันนะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับเครื่องเสียเกียร์เสียมีปัญหาอะไรชำรุดก็แล้วแต่นะครับเข้าศูนย์บริการได้เลยทั่วประเทศฟรีหนึ่งปี สองหมื่น โลอันนี้จัดโปรให้ดอกที่สองนะครับจัดไปนะครับสำหรับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปรถในงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกราคาครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับประมาณ หกพันหกร้อย บาท ประมาณนี้นะครับถือว่าได้ Vios นะครับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลคันนี้นะฮะไมล์แค่ ห้าหมื่น โลไปใช้งานนะครับจริงๆต้องบอกว่าไมล์ ห้าหมื่น โลเนี่ยมันแทบจะแบบว่ารถใช้งานน้อยมากๆอยู่แล้วปีหนึ่งปีละหมื่นโลเองนะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่น้อยมากเลยเหมือนเริ่มต้นสำหรับ Toyota Vios เองนะครับเพราะว่า สองแสน เนี่ยไมล์ สองแสน เนี่ยยังมีคนเอาซื้อไปใช้อยู่เลยนะครับสบายๆนะครับใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีสบายๆสำหรับ Toyota Vios อะไหล่ครอบคลุมถึงอยู่แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันดีกว่าพูดกันมานานแล้วในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับเรทผ่อนต่างๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้นะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลให้นะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับดอกเบี้ยต่ำครับ สองจุดสามเก้า สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสำหรับด้านหน้าของ Vios โฉม Gen สาม โฉมนี้ที่เป็นตัวรองท็อปนะครับตัวรองท็อปเนี่ยหนึ่งเลยเราจะได้อ่าดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้านะขยับเข้ามาใกล้ๆ อึ๊บไฟหน้านะครับจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟหรี่ด้านหน้าเนี่ยเป็น daytime นะครับอ๋อ ทำหน้าที่เป็น daytime ได้ด้วยนะครับทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้วยเป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding นะครับส่วน Daytime Running Light ตัวจริงนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะติดเองอัตโนมัติเป็น แอล อี ดี สี่ เมตรด้านข้างนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios รุ่น Mid ข้อดีเลยสำหรับรุ่น Mid คืออะไรฮะรุ่น Mid เนี่ยก็คือรุ่น G นะครับแต่รุ่น G เนี่ยที่เป็นโฉมปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าอยู่รุ่น Mid ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วรอบคันเราไม่ต้องไปใส่เบาะหนังเองนะครับรุ่น Mid นะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วและระบบเบรกเนี่ยเป็น เอ บี เอส พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วอันนี้คือข้อดีของรุ่น Mid เราไม่ต้องไปมองถึงตัวท็อปนะครับตัวท็อปจะแพงกว่าตัวนี้จะจะแพงกว่าตัวรองท็อปนะครับแต่ถามว่าต่างกันเยอะไหมต่างกันไม่เยอะพี่ถ้าเน้นใช้งานนะครับตัวรองท็อปเพียงพอการใช้งานก็คือตัว Mid นี่ตัวนี้นี่เองนะครับพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีอีก สองหมื่น โลให้ด้วยนะดิสเบรกคู่หน้าหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับแม็กเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะก็แม็กเดิมนะครับแม็กเดิม ยางเป็น Dunlop อี ซี สามร้อย plus นะครับยางเดี๋ยวผมขออนุญาตดูปีให้อีกทีหนึ่งนะว่าอ่าเป็นยางปียี่สิบสามนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสัปดาห์ที่สิบหกนะก็ยางกลางๆปีแล้วเกือบกลางๆปีแล้วนะครับสัปดาห์ที่สิบหกนะก็ดอกยางร่องยางนะครับเยอะๆเยอะแยะใช้ได้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับวิ่งไปอีกสองปีน่าจะพอสำหรับยางดันลอปนะครับเบ้าโช้คคุณผู้ชมดูนะในส่วนของโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆเลยครับเบ้าโช้คมี mark สีโรงงานนะครับซุ้มล้อฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คไม่เคยโดนแกะโดนแงะซีลนะครับเดิมๆเลยลากยาวไปเลยสายกิ้งแบบนี้นะครับใช้งานได้คันนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับนะไม่มีบุ๋มไม่มีบุ๋มไม่มียักยิ้มนะครับถึงมีผมก็จัดการให้อยู่ดีนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นนิดๆหน่อยๆธรรมดาทั่วไปนะครับในเรื่องของการใช้งานรถยนต์นะผิวพรรณต่างๆเนี่ยผมก็ต้องเก็บงงเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับล้างขัดสีฉวีวรรณให้นะครับในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับคุณผู้ชมได้สเปคนี้ไปใช้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล ผมมองว่าคุ้มค่าเลย และผมจัดโปรโมชั่นให้ด้วยตามที่ผมแจ้งไปนะทั้งดอกเบี้ยเอ่ยนะครับทั้งประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลอ่า สองหมื่น โลเอ่ยนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีต่างหากนะครับบริการฉุกเฉินช่วยเหลือนะครับบนท้องถนนทั่วไปนะครับฟรีให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับอย่างเช่นพี่ๆไปยางแตกบนทางด่วนเอ่ยอ่ะนะไปอยู่เขาไปเกิดยางแตกไปเกิดน้ำมันหมดนะไปเกิดว่าลืมเปลี่ยนแบตนะแบตหมดขึ้นมากลางป่ากลางเขามีคนช่วยดูแลให้หนึ่งปีทั่วประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับภาษีพรบผมต่อให้ครบหมดเลยกระจกบานหน้าเดิมแท้ Toyota ครับเป็นกระจก acoustic glass นะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับก็เอาไว้กันลมได้ดียิ่งขึ้นเสียงลมเข้ารถน้อยลงนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับให้ดูนะ คลิปนี้ก็ดูละเอียดละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ดูให้เห็นเหมือนกับว่าพี่ๆมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota มี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับนี่ Toyota ทุกบาน Toyota ทุกบานนะครับประมาณนี้นะครับภายในตามที่ผมแจ้งไปจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเองอย่างสมัยก่อนที่ใช้รุ่น G กันนะครับได้เป็นเบาะผ้าก็ต้องไปเปลี่ยนจากป้ายแดงเอาบ้างก็แพงนะครับหรือไปเปลี่ยนเบาะนอกเอาบ้างที่เป็นหุ้มหนังเข้ามาก็เสียอีกประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาท รุ่นมิดไม่ต้องไปทำแล้วนะครับได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วเดินด้ายสีขาวมาให้สวยๆแบบนี้นะครับจอ touch screen มีให้เรียบร้อยแอร์ auto พวงมาลัย power ไฟฟ้าครบๆเลยนะครับตัวนี้ คิว ซี Part อ่ะรถเข้าศูนย์มาตลอดนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆก็ผ่านศูนย์บริการตลอดนะสำหรับตัวนี้ คิว ซี Part มีให้ดูเหมือนกันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจในเรื่องของ rate ราคา rate ผ่อนอะไรต่างๆนะครับอ่ะขยับขึ้นมาครับหัวน็อตเสา B ฮะเดิมๆครับไม่เคยขยับกลิ้งๆครับขยับลงมาด้านล่างนิดนึงฮะแผ่นเพจเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกดูรถนะครับต้องดูแผ่นเพจด้วยนะเพจอยู่หรือเปล่านะครับบางคันเพจไม่มีนะครับอย่างนี้ไม่ควรซื้อนะครับไม่รู้ว่าอะไรมาบ้างนะอันนี้แผ่นเพจเดิมๆนะครับหัวน็อตเสา B ไม่เคยขยับด้านบนครับขยับขึ้นมาครับนี่ อ่ะนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คคมกริบทุกเม็ดประตูฝั่งซ้ายเคลียร์นะครับดูรถกับผมให้เหมือนกับว่าพี่ๆมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับทุกคันเราการันตีให้ถามว่าผมจำเป็นไหมจะต้องมาแกะให้ดูขนาดนี้นะครับจริงๆไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่าผมออกในสัญญาให้อยู่แล้วนะครับการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแต่ตรงเนี้ยเวลาพี่ๆเนี่ยผมเข้าใจในความรู้สึกคนซื้อของเนาะอย่างผมซื้อนะผมก็ดูละเอียดเหมือนกันนะครับผมเวลาผม จะให้พี่ๆดูเนี่ยผมก็อยากให้พี่ๆดูละเอียดเหมือนกันนะครับอยากให้แบบรู้ทุกซอกทุกมุมของรถนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับให้มันเหมือนกับว่าอย่างพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับอย่างน้อยๆดูผ่านคลิปผมเนี่ยมันก็เห็นรายละเอียดรถครบๆอยู่แล้วนะตรงนี้ก็อยากให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานตอบโจทย์ทุกกลุ่มคนดูนะครับไม่ว่าจะดูรถเองหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะดูผ่านคลิปนะครับรอยครีบระบอดโรงงานครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับรอยครีบระบอดโรงงานตรงนี้ผมก็แจ้งให้ฟังตรงคลิปว่าคืออะไรนะรอยครีบระบอดจากโรงงานที่คีบตัวถังรถไปจุ่มสีจะทิ้งรอยนี้ไว้ถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่าโดนพ่นสีทำสีมาอันนี้เดิมๆมีแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมโรงงานนะครับคมๆยันลากยาวยันด้านล่างด้านบนเหมือนกัน อ่ะมาดูด้านบน นะครับด้านบนก็มีครบๆเหมือนกันนะครับไล่ตั้งแต่ขอบไปเลยนะเม็ดอาร์คกลมๆคมๆสวยๆแบบนี้ลากยาวมาจนสุดเส้นนะครับประมาณนี้นะครับฝั่งซ้ายเคลียร์นะครับในความของในความเดิมนะครับเดี๋ยวที่เดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อด้านหลังนี่ผมแกะให้ดูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะอ่ะด้านหลังขยับขึ้นมาครับแก้มเดิมนะครับอ่าไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อย นี่กล้องกล้องมองหลังในเรื่องของเวลาเราถอยใส่เกียร์ถอยก็จะไปโชว์อยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับก็ด้านท้ายสวยๆคมๆเดิมๆครับไม่มีบุ๋มไม่มีบุ๋มกันชงกันชนแนบสนิทติดกันกับตัวแก้มท้ายปกติทั่วไปนะครับไขก็ไขฝากระโปรงดูดีกว่านี่ อ่ะขึ้นมาดูนะครับฝากระโปรงครับหัวน็อตครับ เดิมๆนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้า อ่ะนี่นะครับเล็บจิกเข้าทั่วไปนะครับฝาเดิมๆฝาโปร่งเดิมๆครับ บางๆแบบนี้นะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่เคยขยับทั้งสองตัว นะครับคานด้านหลังครับส่วนประกอบอื่นๆนะครับคานด้านหลังครับนี่เม็ดอาร์คครับตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะ นะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะครับคมกริบ นะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีสนงสนิมขึ้นนะครับสบายใจได้ซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับใครสนใจอยู่ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจากป้ายแดงผมมีให้ครบทุกอย่างนะครับตรงนี้สบายใจได้นะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ด้านหลังครับแผ่นแดมครับอ่าด้านท้ายนะฝั่งขวานะครับเดิมๆครับลากยาวเป็นสุดเส้นรถเดิมๆครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับตอนที่ผมแจ้งไปนะครับผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วย นะครับนี่เดิมๆอ่ะซีลต่างๆเดิมๆหมดเลย นะครับก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับคันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์นะครับฟรีหนึ่งปีกับอีก สองหมื่น โลนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่าไม่แพงด้วยสำหรับตัว Vios แล้วได้ไมล์แค่ ห้าหมื่น ไปใช้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณอ่า หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้นะครับเอาไปผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยยาวๆนะครับตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นละดอกเบี้ยมันจะกลายเป็น flat rate นะครับมันก็จะอยู่คงที่ไปเลยตลอดอายุสัญญานะครับตรงนี้ไม่ว่าจะเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงนะครับอีกหน่อยปีหน้าสองปีหน้าดอกเบี้ยแพงขึ้นกว่าเดิมนะเด็กดอกเบี้ยที่เราได้รับไปก็จะยังคงอยู่กับเรานะครับเพราะว่าเป็น flat rate มันจะไม่เพิ่มตาม เอ็ม อาร์ อาร์ ของทั่วไปนะครับต้องบอกแบบนี้อ่ะประมาณนี้เบาะด้านหลังแน่นๆนะครับผิวพรรณหลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมนะเดิมๆหมดเลยนะครับรอยคลิประเบาะด้านหลังนะครับอยู่ครบๆซีล เดิมๆลากยาวมานะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปบนตัวรถนะแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูหน้าห้องเครื่องกันด้วยนะครับว่าสวยเดิมครบทั้งคันหรือเปล่านะครับจริงๆคันนี้ผมก็ได้ถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันไปแล้วรอบหนึ่งนะรอบสองรอบนะครับ ก็มาวนให้ดูอีกรอบหนึ่งพร้อมกับจัดจัดโปรโมชั่นในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับเข้าศูนย์ Toyota เลยทั่วประเทศนะครับอ่ะฝั่งนี้ฝั่งขวาสุดท้ายแล้วนะครับไล่โครงสร้างดูนะครับพี่ๆผมเชื่อว่าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเห็นรายละเอียดรถแบบนี้นะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับไอ้พวกนี้ก็ฝุ่นธรรมดาทั่วไปนะผมเอามือลูบออกนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปเลยยาวๆอ่าสวยๆนะครับใครกำลังมองหา Vios ที่เป็นสีขาวอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวมิดนะผมก็แนะนำคันนี้เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่ไมล์น้อยสุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับผิวพรรณสวยๆเลยพวงมาลัย อี พี เอส Power ไฟฟ้านะครับไม่มีสึกไม่มีหลอนะครับสามก้านหรูๆนะครับหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะครับขยับลงมาครับสติกเกอร์ลมยางนะครับลมยางไนโตรเจนติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับทั้งสองตัว นะครับเบาะหนังแน่นๆครับหลังคาไม่มีรอยเจิมมาขึ้นบนตัวรถ พร้อมกับสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับ ดูเลขไมล์นะ นี่คุณผู้ชม ห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ไมล์น้อยมากกับรถปี สิบเก้า เฉลี่ยการใช้งานเนี่ย หนึ่งหมื่น โลต่อปีเองนะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะ นิ่ง ๆ เลยนะครับ ไฟไม่มีไฟชงไฟโชว์อะไร ปกติใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ หัวนงหัวน็อตนะ เดิมๆ ไม่เคยขยับอะไรนะครับร่องต่างๆนะครับ อ่ะ มาดูจอ จอ touch screen นะครับ Toyota เดิมแท้นะครับ เป็นจอ Android นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนจอเลย เพราะว่ารถปี สิบเก้าเนี่ยผ่านมา ห้า ปีณเทคโนโลยียุคนั้นนะครับ จอเนี่ยเทียบกับจอสมัยใหม่ทุกวันนี้นะครับ จอสมัยใหม่เร็วแรงกว่าเยอะเลย บางคนซื้อไปปุ๊บก็ไปเปลี่ยนจอเลย เพราะว่าจอ Android เดี๋ยวนี้นะสี่ห้าพันบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ความความต้องการใช้ของแต่ละบุคคลไปนะครับ ไม่ว่ากันนะแต่ใช้จอเดิมก็ได้ก็มีกล้องถอยให้ทั่วไปแบบนี้นะครับ ชัดเจนแจ่มๆนะครับ ด้านหลังครับอ่าขยับลงมาด้านล่างครับ เป็นแอร์นะ แอร์ก็ระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถที่เป็นตัวรองท็อปนะ ยัดแอร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed เป็นขั้นบันไดนะครับ มี shift lock ให้นะครับ มีโหมด manual ให้เอาไว้change เกียร์เล่นนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ที่มีความทนทานสำหรับ Toyota Vios นะครับ Traction Control ครับ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เรียบร้อยสำหรับภายในตัวรถ แอร์แบ็กรอบคัน สอง ใบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มๆไปสำหรับตัวรุ่น Mid ตัวรองท็อปนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พร้อมจัดโปรพิเศษให้นะครับ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี อ่าขออภัย หนึ่ง ปีกับอีก สองหมื่น โลนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล ใครสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านหน้าห้องเครื่องกันครับ เชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับตามที่ผมแจ้งไปครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง DOHC ขนาด พันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับคุณผู้ชม ด้วยเครื่องยนต์ที่เป็น พันห้าร้อย แล้วด้วยนะครับทุกวันนี้นะครับ Vios เนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่ต้องบอกแบบนี้นะครับขายดีเทน้ำเทท่าสำหรับ Vios และคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลคุณผู้ชม ผมเอาประกันเครื่องเกียร์ไปให้อีก หนึ่ง ปีอีก สองหมื่น โลนะครับเคลียร์ในเรื่องทุกอย่างที่ความไม่สบายใจนะครับรถเนี่ยมี warranty ให้ทุกอย่างครบๆเลย เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะครับดู mark สีโรงงานนะพวก mark สีโรงงานเนี่ยตามคอทงคอท่อทั้งหลายนะครับความแห้งสนิทของห้องเครื่องครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับตรงนี้สบายใจได้นะครับเพราะว่าเรามี warranty ศูนย์ไปอีกหนึ่งปี สองหมื่น โลด้วยนะครับใช้ไปยาวๆครับใช้แล้วมีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ได้เลยนะครับแต่ส่วนมากแล้ว Vios เนี่ยทนอยู่แล้วนะครับการดูแล maintenance เนี่ยค่อนข้างจะถูกนะแล้วก็ดูแลรักษาไม่ยากนะครับเบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะฮะเป็นส่วนที่ต้องเอาไว้ดูเลยว่ารถมีการชนหนักหรือเปล่า ถ้าชนหนักมาถึงเบ้าโช้คนี่โอ้โหยิ่งไม่ควรซื้อเด็ดขาดเลยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกครับติดตั้งอยู่ครบถ้วน หัวน็อตแก้ม หัวน็อตคาน นะครับเดิมๆเลยน็อตแก้มน็อตคานนะครับอาจจะมีดำๆบ้างเล็กน้อยเพราะว่ารถเป็นสีขาวนะครับตรงนี้มันก็เป็นฟงเป็นฝุ่นทั่วไปนะครับคานด้านหน้าฝั่งขวาครับเดิมๆครับรูฮะกลมๆคมๆนะไม่มีบดไม่มีเบี้ยวนะฮะไฟหน้าก็เดิมๆครับไทยโคยโตะ part อะไหล่เดิมจากป้ายแดงนะครับไทยโคยโตะผมแจ้งให้ฟังอยู่แล้วนะครับว่ามันคือบริษัทที่ผลิตอะไหล่รถนะครับพวกไฟหน้าไฟท้ายให้กับป้ายแดงเท่านั้นนะครับก็เดิมๆเลยไฟแท้โรงงานนะครับเดิมๆทุกอย่าง อ่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับถือว่าได้รถคุ้มๆไปใช้เลยพร้อมกับที่ผมจัดโปรให้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดสามเก้า แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์ Toyota คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับไมล์ห้าหมื่นนะหัวน็อตไม่เคยขยับ อ่ะฝากระโปรงเดิมแท้ Toyota นะครับคุ้มๆเลยแผงกันความร้อนต่างๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมดูแลมาเทนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเวลามีใครมาจับมาจองนะครับสติกเกอร์นะครับน้ำยาปรับอากาศติดตั้งอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆเลยนะครับเหลืองๆแบบนี้แหละของแท้แน่นอนนะครับนี่ซีลด้านบนเล็บจิกเข้า อ่ะประมาณนี้นะครับก็ฝากพี่ๆฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังมองหา Vios สักคันไว้ใช้งานคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ได้รถสีขาวเป็นทุนเดิมผมเชื่อว่าคนที่ชอบรถสีขาวเนี่ยนะครับชื่นชอบอยู่แล้วนะและคันนี้ได้ไมล์น้อยนะครับข้อดีเลยคือได้ไมล์น้อยมีบริประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น โลพร้อมกับบริการฉุกเฉินอีกหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับคุ้มๆเลยนะครับคุ้มๆเลยไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาคุ้มแล้วในราคานี้และได้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลสภาพน้องๆป้ายแดงรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะมีให้ตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับเคลียร์ๆผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับก็มีใบเซอร์ของตัวรถออกให้นะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปีสิบเก้าอยู่ไว้ใช้งานไมล์แค่ ห้าหมื่น โล สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย เท่านั้นใครสนใจติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ